You're listening to Dr. Supoet's channel. The education technologies worth spreading.
Education Reimagined episode ที่ 1 นะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ได้ส่งผลกระทบนะครับต่อเรื่องของการศึกษานะครับในทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คนก็ไปพูดถึงว่าเราจะใช้โอกาสนี้นะครับที่เรื่องของการมีเรื่องของโควิดนะเข้ามาทำให้เกิดการเรียนรู้ทางไกลนะฮะการจัดการเรียนสอนรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ และเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันนะฮะเราจะมาดูนะครับผมในเรื่องของกลไกกระบวนการนะครับในเรื่องของการที่จะก้าวเข้าสู่รูปแบบของการเรียนรู้ในอนาคตนะครับหรือว่าเป็น the future of learning นะครับจากที่แนะนำนะครับผมหนังสือ 1 เล่มนะครับเป็น paper นะครับผมท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับได้จากลิงก์นี้เลยนะครับ aka.ms นะครับ /hybrid learning paper นะครับซึ่งเป็นการร่วมมือนะครับของบริษัท Microsoft นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคการศึกษานะครับที่ทางสหรัฐอเมริกานะฮะทำการรวบรวมข้อมูลวิจัยต่างๆนะครับซึ่งในซีรีส์นี้ผมก็จะนำมารีวิวให้กับทุกคนได้ฟังด้วยนะครับผม สิ่งแรกเลยนะฮะเรามาดูกันว่าการเรียนรู้ทางไกลออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราจะเจอคำศัพท์หลายคำมากเลยนะครับผมคำศัพท์แรกที่เราเจอคือเรื่องของ online learning นะครับ online learning เนี่ยมีมานานแล้วนะฮะก็คืออาจจะอ้างอิงถึงเรื่องของการเรียนรู้ที่ใช้เครื่องมือดิจิตอลนะครับเน้นเป็นการเรียนแบบออนไลน์ 100% อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือทั้งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ อันที่ 2 distance learning ก็มีมานานแล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ในรูปแบบของบริบทที่ผู้สอนผู้เรียนชั้นเรียนเนี่ยครับอยู่ในคนละสถานที่กันห่างไกลกันนะครับคือเน้นว่าอยู่ในระยะทางทางกายภาพที่ห่างไกลกันแต่ว่าก็มีเรื่องของการใช้เครื่องมือออนไลน์นะครับเข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับในการจัดการเรียนรู้แบบ distance learning นะครับ อันที่ 3 remote learning เนี่ยก็อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับในช่วงของวิกฤตการณ์ต่างๆนะครับอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือมันมีวิกฤตมีความจำเป็นเร่งด่วนนะฮะที่ต้องปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนจากการที่รูปแบบกายภาพในชั้นเรียนที่โรงเรียนนะครับไปสู่การจัดเรียนสอนในรูปแบบที่เรียนจากที่บ้านนะครับก็คือย้ายห้องเรียนจากที่โรงเรียนไปอยู่ที่บ้านนะครับโดยการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีทั้งรูปแบบของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับออฟไลน์ก็คือเป็นการเรียนรู้แบบที่ผู้เรียนเรียนรู้ตนเองที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกคำหนึ่งก็คือ blended learning นะครับคำนี้ก็ได้มีออกมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับผมเป็นการผสมผสานจากการที่มี face to face นะครับก็คือการเรียนในชั้นเรียนนะครับแล้วก็ผูกผนวกกับประสบการณ์การเรียนรู้ทางดิจิทัลนะครับด้วยการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการใช้ดิจิทัลนะครับมาเป็นตัวเสริมนะครับให้มีประสบการณ์การเรียนรู้ในชั้นเรียนเนี่ยครับเพิ่มเติมจากการที่อยู่ในห้องเรียนเฉยๆนะครับก็มีเรื่องของออนไลน์ดิจิทัลเนี่ยมาผสมผสานกันก็เป็น blended learning นะครับ อันถัดไปเรื่องของ flip learning นะครับ flip learning ก็เป็นแนวทางในการจัดการเรียนสอนรูปแบบใหม่อีกอันนึงที่เกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมโดยการพลิกกลับข้างนะคะจากการเรียนสอนแต่เดิมที่คุณครูเป็นผู้สอนอยู่ศูนย์กลางนี่นะครับเป็นผู้นำในการเรียนรู้นะฮะ กับบทบาทนะครับผมให้บทบาทนี้ไปสู่ผู้เรียนนะครับให้ผู้เรียนเองเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดการเรื่องของการเรียนรู้ของตัวเองนะครับโดยคุณครูก็จะมีการเตรียมนะครับผมเรื่องของสื่อการสอนนะฮะทรัพยากรการเรียนรู้ให้ผู้เรียนนะครับไปเรียนรู้แล้วก็กลับเข้ามานะครับมีคำถามมาปรึกษาคุณครูนะฮะหรือหลายท่านบอกว่าเป็นการเรียนรู้จากที่บ้านนะครับแล้วก็มาทำการบ้านที่โรงเรียนอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ Flip Learning นะครับ สุดท้ายในส่วนของ ตัวซีรีส์นี้ที่จะพูดถึงเนี่ยฮะก็คือเรื่องของ Hybrid Learning นะครับผม ซึ่งจะเป็นการที่เราได้องค์ความรู้นะฮะหรือว่าสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยครับจากทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็น Flip นะครับ Blended Remote Distance หรือออนไลน์ต่างๆนี่นะครับเอามารวมกันแล้วก็พยายามที่จะสร้างสรรค์นะครับประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนี่นะครับเพื่อที่จะให้ตอบสนองกับการเรียนรู้ในแต่ละบุคคลนะครับการที่มีส่วนร่วมนะครับในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับแล้วเนื้อหาความรู้ต่างเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องผูกโยงกับผู้เรียนที่ผู้เรียนต้องการนำไปใช้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นแนวทางที่จะเข้ามานะครับของซีรีส์นี้นะครับผมซึ่งเราจะพาทุกท่านนะครับได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็เดินทางไปถึงเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะฮะ The Future of Learning นะครับที่แนวโน้มก็จะเป็นเรื่องของการทำ Hybrid Learning ในการผสมผสานนะครับข้อดีของทุกๆอย่างที่เราเคยผ่านประสบการณ์กันมานะครับ ตัว Future Learning เนี่ยครับสามารถที่จะแบ่งออกมาได้นะครับเป็น 3 เฟสด้วยกันนะครับที่จะพูดคุยกันในซีรีส์นี้นะครับส่วนของ episode นี้คลิป episode ที่1เนี่ยฮะก็จะเป็นการพูดภาพรวมให้กับทุกท่านก่อนนะครับเฟสที่ 1 ก็คือเรื่องของ disruption นะครับก็คือช่วงที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในการที่จะมาล้มล้างสิ่งเก่าออกไปนะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราเรียนรู้นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วง 3-4 เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยครับของการที่โรงเรียนต้องปิดตัวไปนะฮะมหาวิทยาลัยปิดตัวไปต้องมีการปรับตัวนะฮะในการที่จัดการเรียนสอนออนไลน์แบบ 100% ครับเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรบ้างเป็นช่วงของการชิฟนะครับจากห้องเรียนไปสู่รีโมทนะครับซึ่งในนี้เองก็จะมีการแบ่งนะครับผมเป็นโซนย่อยๆซึ่งจะมีการพูดถึงใน episode ถัดไปนะครับ ในเฟสที่ 2 คือเฟสของ transition นะฮะคือการปรับเปลี่ยนนะฮะการปรับเปลี่ยนเฟสแรกก็คือการเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับผมเฟสที่2เนี่ยเราได้บทเรียนมาละเราจะมาออกแบบครับผมในการที่จะกลับเข้าสู่การเปิดเรียนครั้งใหม่ครั้งนี้นะฮะ reopening school เนี่ยครับเปิดเรียนครั้งใหม่ เราต้องมีการวางแผนยังไงบ้าง มีการป้องกันอะไรบ้างนะครับผมระบบที่เคยมีอยู่เดิมเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ยืดหยุ่นมากขึ้นใช่ไหมครับอาจจะมีเรื่องของการที่แบ่งเด็กเป็น 2 กลุ่ม เด็กบางกลุ่มอยู่ที่บ้าน เด็กบางกลุ่มอยู่ที่โรงเรียนนะฮะมันเกิดกลายเป็น new normal นะครับแบบใหม่นะครับที่ผสมผสานนะฮะในเรื่องของการเรียนรู้ทางไกลที่เป็นแบบรีโมทแล้วก็การเรียนรู้ในโรงเรียนนะครับเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ในเฟสที่3นะฮะคือเฟสของ Reimagine นะครับผมในเฟสนี้เนี่ยก็จะไปเน้นถึงเรื่องของทักษะต่างๆ สิ่งต่างๆที่เด็กในยุคนี้นะครับจำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนการเรียนรู้เพื่อที่สามารถที่จะอยู่ในสังคมนะฮะในอนาคตต่อไปได้นะครับผม มุมมองนี้คือเราก็คาดหวังว่าเราจะได้แนวทางนะฮะในการออกแบบการเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่มีความยืดหยุ่นเหมาะสมกับในยุคของ New Normal Next Normal ต่างๆนี่นะครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของ Agile Hybrid Learning Model นะฮะอาจจะเป็นโมเดลการเรียนรู้แบบ Hybrid ที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วได้นะครับปรับตัวเองได้นะฮะมีการปรับได้ตลอดเวลาอย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็น Agile Hybrid Learning Model ขึ้นมานะครับสิ่งที่เราต้องการให้เด็กรู้เนี่ยครับสิ่งจำเป็นต่างๆ ทักษะต่างๆใหม่ๆเนี่ยที่มันอาจจะมีมากกว่าทักษะในศตวรรษที่ 21 ขึ้นมาเนี่ยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราจะ reflect กลับมานะครับผมเพื่อที่จะมาดูว่าตัวผู้เรียนของเราเนี่ยบทบาทนะฮะของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยจะเป็นยังไงนะครับบทบาทของผู้เรียนเป็นยังไงบทบาทของผู้สอนเป็นอย่างไรนะครับแล้วสื่อต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงที่จะเข้ามาสนับสนุนได้บ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเตรียมความพร้อมนะฮะโดยการยึดผู้เรียนนะฮะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีให้กับเขานะครับผมเพื่อให้เขาได้ทักษะใหม่ๆนะครับที่จะใช้ได้ต่อไปในอนาคตนะครับ และพบกันใหม่นะครับผมในตัว episode หน้านะครับผมที่จะพูดถึงเรื่องของเฟสที่1นะครับผมเรื่องของ disruption ครับ